คลิปนี้มาต่อกันที่โมเมนต์ของน้องลิซ่าที่งาน Pink Carpet นะคะ ที่วันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆ ซึ่งรอบนี้ค่ะเพื่อนๆให้กี่คะแนนดีคะสำหรับลุคล่าสุดของบอสลิสสไตลิสต์พี่แนนิสของเรานั่นเองค่ะ โดยรอบนี้ค่ะน้องลิซ่าใส่ชุดของหลุยส์วิตตองมา ซึ่งน้องลิซ่ามีการ mix and match ด้านในก็คือเป็นเสื้อเกาะอกหรือว่าเสื้อกล้ามอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ทับด้วยแจ็คเก็ตด้านบนเนี่ยตามต้นฉบับก็คือหลุยส์วิตตอง Cruise สองพันยี่สิบห้า ด้านในค่ะที่จะมีสีขาวเพิ่มเข้ามาเนี่ยน้องลิซ่ามีการ mix and match ด้วยคอลเลคชันนี้นะคะก็คือเป็น Louis Vuitton Unveils Cruise สองพันยี่สิบห้า Collection in Barcelona Park Girl โอ้โห ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดเลยนะเนี่ย สองพันยี่สิบห้า นะแม่ คือเท่สุดๆเลยนะคะเรียกได้ว่ามีการรีมิกซ์สองแบบนะจ๊ะแม่ปังสุดๆไปเลย อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะว่าจะชอบหรือไม่ แต่ว่าใดๆคือแอดว่ามันก็เป็นเอกลักษณ์ของน้องนะคะ โดยเฉพาะโอ้โหโมเมนต์ตอนที่น้องลิซ่าอยู่บนเวทีแล้วก็เดินลงมาโคตรเท่เลย แล้วก็ได้ภาพถ่ายที่ออกมาแบบว่าทรงพลังและก็ปังสุดๆไปเลย ซึ่งคลิปนี้ค่ะแอดจะขออนุญาตพาเพื่อนๆมาเม้ามอยหอยสังเป็นโมเมนต์ของน้องลิซ่านั่นเอง แต่ว่าใดๆคือเดี๋ยวแอดจะมีการใส่คลิปลงไปนะคะ แล้วก็จะสลับกับภาพเด้อเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นแบบครอบคลุมนะคะ และก็จะมีสาวๆ BLACKPINK ลงไปด้วยนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นงานเดียวกัน ซึ่งวันนี้ BLACKPINK แต่ละคนก็สวยน่ารักมากๆเลยนะคะ มาด้วยชุดกระโปรงทั้งสามแล้วลิซ่ากางเกง บอกเลยว่าไม่เหมือนใครค่ะและก็เด่นมากๆสาวๆน่ารักกันสุดๆเลยนะคะ มาเดินพรมชมพูก็จริงแต่ว่าแต่งตัวก็คือตัดด้วยลุคสีดำทั้งนั้นค่ะและก็นอกจากนี้ วันนี้นักข่าวเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นการปรากฏตัวกลางสาธารณะและก็สื่อมวลชนมากมายเรียกได้ว่ามาทั้งเกาหลีและดูทรงแล้วอ่ะอ้าวเริ่มจากล่าสุดค่ะน้องลิซ่าลงมาจากรถใช่ไหมคะเพื่อนๆก็ปรากฏได้เห็นพี่แนนิสของเราเลยนะ ที่ได้มา support น้องลิซ่าเสมอค่ะ เพราะว่าพี่แนนิสก็คือสไตลิสต์ในครั้งนี้ ซึ่งเรื่องวิจารณ์นี่ก็แล้วแต่นะจ๊ะน้องลิซ่าก็เดินมาค่ะ ยิ้มหัวเราะทักทายเม้ามอยกับพี่จีซูเนาะเพื่อนๆแล้วก็ตามมาติดๆเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าไปพรมชมพูค่ะ นี่ค่ะเป็นโมเมนต์ตอนที่จะเดินเข้าไปนะคะ ตีคู่มากับพี่จีซูแฟนคลับก็คือกรี๊ดหนักมากค่ะแม่ พอประตูเปิดค่ะ BLACKPINK ปรากฏตัวโอ้โห สื่อเยอะมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่สื่อเนาะแฟนคลับต่างๆค่ะ BLACKPINK ก็เดินมาอย่างสง่างามที่พรมสีชมพู แต่ว่าจะมีการจอดนะคะ ตรงบริเวณประตูเนาะเพื่อให้นักข่าวสื่อต่างๆ ได้ถ่ายรูปนั่นเองนะคะ ยืนโพสสวยๆปังๆจ้า
Stay away from me. I can still hear you making that sound, taking me down, rolling on the ground.
แล้วก็เดินเข้ามานะคะ จะมีหลายจุดมากๆที่สาวๆเนี่ยจะ service แฟนคลับโน่นนี่นั่นเนาะเพื่อนๆมีการให้ทรายด้วยนะ คือจัดนักจะเต็มจ้า
조금만 기다리세요. 조금만 기다리세요.
อันนี้แอดไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นจังหวะตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือว่าอย่างไรนะได้เห็นโมเมนต์น้องลิซ่ากำลัง bye bye แฟนคลับอยู่ค่ะพี่เจนนี่เห็นน้องลิซ่าก็เลย มีการกอดคอกันแบบนี้ค่ะโคตรน่ารักเลยนี่ค่ะ อีกมุมหนึ่งน้องลิซ่ามีการทำท่าจับแก้มแฟนคลับถ่ายรูป แล้วก็ไปพี่นักข่าวเนาะพี่เจนนี่ก็มาโอบน้องลิซ่านะคะน่ารักมากมาย ไม่ได้เจอกันนานใช่ไหมล่ะสองสาวคงคิดถึงกันมากๆเช่นกันเนาะจากนั้นก็จะมีโมเมนต์ service แฟนคลับนะคะ นี่ค่ะ โมเมนต์ service แฟนๆนะคะ โอ้โห ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแม่ๆทั้งหลายที่เรียกได้ว่าน้องลิซ่าจับมือถือขึ้นมาค่ะ แล้วก็เซลฟี่แบบนี้ โอ้ยแต้มบุญมากค่ะ คือเพื่อนๆจะได้เห็นว่าน้องลิซ่าส่งจุ๊บตลอดทางนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็ service แฟนคลับเสมอ ก็แล้วแต่ว่าใครจะโชคดีจะได้เห็นน้องลิซ่าหยิบกล้องไหนนะจ๊ะ น้องน่ารักมากมายค่ะ ก็คือแบบแทบจะตีลังกาถ่ายรูปอยู่แล้วนะ เพราะว่าอยากจะให้เห็นทุกคนค่ะ คิดถึงตอนงาน Pop Up Store เลยเนาะ น้องก็แจกหัวใจโบกมือ bye bye ตลอดทางนะจ๊ะแม่ แล้วก็มีหลากหลายมุมเลยทีเดียวนะ ที่ไป service แฟนคลับชู สอง นิ้วก็มี service ทั้งแฟนคลับ และก็ service ทั้งพี่ๆนักข่าวด้วยค่ะ จับกงจับแก้มคือให้พี่ๆแฟนคลับ และก็พี่ๆนักข่าวถ่ายรูปตลอดตลอดเลยค่ะบอสลิสก็เซ็นลายเซ็นไปนะคะ ทั้งทรายทั้งยิ้มทั้งตอบรับแฟนคลับเสมอค่ะน้องลิซ่าโมเมนต์นี้ค่ะน้องลิซ่ากับน้องแชงนิดนึงนะจ๊ะน้องแชงก็มาซบน้องลิซ่าตอนที่ service อยู่ และก็ล่าสุดนะเพื่อนๆมีแฟนคลับให้ลาบูบูกับเต้าลิสแล้วหนึ่งน่ารักน่าชังใครๆก็รู้ว่าบอสลิสเขาสะสมลาบูบูเออ และก็คลิปนี้ค่ะ จะได้ยินว่า โอ้โห ชาวฮันกุเขาเรียกน้องลิซ่าฉ่ำมากๆเลยนะแม่ ก็เดินยิ้มแก้มพองเจ้าแม่ service แฟนคลับสุดๆนั่นนะเขินแทนเลยค่ะ
그곳에서
คลิปนี้นะคะน้องลิซ่าใกล้ๆแบบเฮ้ยเราได้เห็นผ่านหน้าจอก็ยังน่ารักขนาดนี้แถมยังคุยเก่งน่ารักขั้นสุดลายเซ็นก็แจกไปนะจ๊ะซึ่งวันนี้บอสก็ทั้งเซลฟี่กับแฟนๆทั้งแจกลายเซ็น service จุกๆไปเลยแบบนี้แหละฉันถึงรักเขาจริงไหมคะเพื่อนๆนี่ยิ้มตาปิดนิดนึงนะคะเซลฟี่ให้กับแฟนคลับน่ารักมากๆแล้วก็อีกกล้องหนึ่งนะคะของพี่ๆผู้โชคดีต้องขอแสดงความยินดีมากๆเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็น lucky fan มากเวอร์ในถ่ายภาพกับน้องลิซ่าชูสองนิ้วด้วยนะ และหลังจากนั้นค่ะ BLACKPINK เขาก็จะไปที่ backdrop ใช่ไหมคะเพื่อนๆ เฮ้ย ทุกคนคะได้เห็นไหมว่าน้องลิซ่าผมยาวขึ้นแล้วขนาดนี้เลยนะเนี่ยลุคนี้เป็นยังไงบ้างคะ ด้วยความที่เรา keep look เป็นสาว rockstar นิดนึงนะจ๊ะแม่ ก็ต้องมีการจับกางกงกางเกงอะเนาะคอนเซปต์ชุดมันเป็นแบบนี้ค่ะน้องลิซ่าก็ยืน pose face face มั่นๆนะคะกับพี่ๆ BLACKPINK ไม่มีใครยอมใครกล้องไหนมาฉันก็จิกตาแตกไปเลยจ้าโมเมนต์นี้ค่ะ BLACKPINK ยืนให้พี่ๆนักข่าว พี่ๆแฟนคลับนะคะ ถ่ายก่อนที่จะขึ้นไปบนเวทีเนาะเพื่อนๆสวยกันมากๆเลยจ้าออร่าจับทุกคนเลย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being.
자, 하트. 두 분, 두 분 하트 한번 해볼까요? 두 분, 두 분 하트. 아, 로
Nightmares, standing right there.
즈 제니. 지수 리사 좋아요. 오른쪽 봐. 자, 정면 한번 봐주시겠어요? 정면.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really.
자, 그 상태로 왼쪽 한번 마지막으로
Sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
볼게요. 왼쪽. 네, 왼쪽 마지막으로 한번 볼게요.
Give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been
네, 오른쪽 못 봤어요? 자, 오른쪽. 저쪽에 오른쪽, 뒤쪽. 자, 오른쪽 위쪽을 좀 봐주시겠어요?
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe.
หรือว่าจะเป็นมุมกล้องของพี่ๆนักข่าวกันบ้างคะแม้ว่าจะมืดกว่านิดหน่อยแต่ก็ได้เห็นความชาร์จหนักมากค่ะแม่น้องลิซ่าของเราคือ fierce จึ้งมากค่ะแม่สาว rockstar ที่แท้ true แจก mini heart แจกหัวใจรัวๆเลยนะคะและก็อันนี้ค่ะความสวยจึ้งมากความผิวเล่นแสงเก่งสุดออร่านะคะความเป็นตัวแม่พุ่งไปเลยค่ะบอสลิสวันนี้น้องลิซ่าคือน่ารักไม่จบไม่สิ้นนะคะเพนหนักมาก
그리고 또 팬 서비스가 진행이 될 테니까 잠시만 기다려주시고, BLACKPINK 네 분 왼쪽 좀 봐주시겠어요? 동시에 이쪽이에요. 이쪽 봐주세요. 왼쪽. 네. 왼쪽에 블랙핑크 반응입니다. 정말 뜨겁네요. 와, 역시 블랙핑크는 블랙핑크죠. 좋아요. 왼쪽 시선 중앙 맞춰주시고요. 자, 아, 얼마나 기다렸습니까? 우리 네 분의 완전체. 어제 팔
จากนั้นค่ะโมเมนต์บนเวทีกันบ้างนะคะน้องลิซ่าได้เห็นแฟนคลับค่ะเหมือนกับทำท่า rockstar แหละน้องก็เลยตอบกลับนะคะด้วยการชูมือเป็นตัว L ท่า rockstar นั่นเองนะแล้วก็พี่จีซูค่ะได้เห็นพี่จีซูก็เลยดีตาแล้วหนึ่งค่ะมีการตอบรับน้องลิซ่าน่ารักมากและน้องลิซ่าก็ไปแตะพี่จีซูอารมณ์แบบว่าอืมคุณพี่ขาและน่ารักมากๆเลยนะคะตอนนี้น้องลิซ่ามีการแนะนำตัวและก็เมาส์มอยกับแฟนคลับซึ่งใดๆคือเราก็ไม่เก่งซะด้วยนะภาษาเกาหลีเนาะแต่ว่าก็เป็นการเมาส์มอยหอยสังพูดอะไรบนเวทีนั่นเองนะคะและก็จะมีจังหวะที่น้องลิซ่าแนะนำตัวเสียงน่ารักเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวมากๆเลย
감사합니다. 인사하고 네. 저희는 이만 네, 인사하고 퇴장해 보도록 하겠습니다. 네. 하나, 둘, 셋. 네, 감사합니다.
안녕하세요. BLACKPINK 리사입니다.
아, 네, 저희
แล้วก็โจทย์วันนี้นะคะด้วยความคุมโทนตามสไตล์เกาหลีแต่ว่าน้องลิซ่าของเรามาเหนือมากอันนี้ขอเมาส์มอยก่อนว่าจะเอาไปไว้ท้ายตอนที่น้องลิซ่าลงจากเวทีนะจ๊ะแต่ว่าด้วยความมันเท่มากอดใจไม่ไหวค่ะซึ่งคลิปนี้ค่ะได้กลายเป็นอะไรที่ถูกพูดถึงมากๆมีความเท่มีความยูนิเซ็กเฮ้ยมันดีไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆทั้งภาพนิ่งและก็ภาพเคลื่อนไหวนะคะเป็นจังหวะที่น้องลิซ่าลงจากเวทีนั่นเองโคตรชอบเลยค่ะสไตล์ชาวร็อกสตาร์ก็ต้องแบบนี้ใช่ไหมแม่ต่อมาค่ะน้องลิซ่าน่ารักมากเลยแมวล็อกเป้าได้เห็นแม่แม่แฟนคลับใช่ไหมไม่รู้ว่าเล่นอะไรกันนะคะแต่ก็แจกหัวใจเครื่องหัวใจแล้วหนึ่งน่ารักมากมายคือน้องมีการสอดสายสายตาตลอดนะคะแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยคือ service เก่งมากๆนะแม้ว่ายังไม่ได้แจกลายเซ็นเออเป็นยังไงล่ะทุกคนเสียงกรี๊ดก็คือโอ้โหเรียกลิซ่าตลอดตลอดเลยค่ะ จังหวะที่น้องลิซ่าแนะนำตัวนะคะจากกล้องแบบว่า เอช ดี กันบ้างพี่ๆนักข่าวนะคะที่เขาเข้าไปไลฟ์ก็พูดคุยบนเวทีนะหลายเสียงชื่นชมว่าน้องลิซ่านี่โคตรสวยเลยหรือว่าจะทำท่าตาแป๋วแล้วก็ทำปากแบบนี้เอ็นดูไหมคะทำหน้าทำตาหน้าเอ็นดูไม่ไหวเลยนะบอสลิสและก็จังหวะนี้ค่ะ BLACKPINK ก็มีการสนทนานะคะกับแฟนคลับโอ้โหทุกคนคงจะคิดถึงสาวๆกันใช่ไหมล่ะ
왼쪽도 한번 봐주시고요. 네, 사진 많이 찍어주시고 마지막 오른쪽. 네, 그러면 이제 다 같이 한번 인사를 네, 해보도록 하겠습니다.
ต่อมาค่ะ BLACKPINK มีการจะเป่าเค้กโน่นนี่นั่นเนาะแล้วก็มีการสุขสันต์เดบิวต์แปดปีค่ะแอดก็มองว่านี่คือการบิวเนาะเพื่อนๆ BLACKPINK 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 คล้ายๆตอนที่ BLACKPINK ทำที่คอนเสิร์ตบอลพิงปกติแหละเอออันนี้คือดีเขาเรียกอะไรไม่รู้นะแต่แอดมองว่าเป็นการไฮฟ์อะไรแบบนี้ BLACKPINK ก็คือมีการยืนสนทนากับแฟนคลับอยู่นานสองนานเลยนะหรือว่าจะเป็นมุมกล้องจากบ้านพี่เชสค่ะโอ้โหสวยมากนะจ๊ะแม่สาวร็อกสตาร์ยิ่งเป็นโทนนี้ก็คือสวยไปเลยจ้ะแล้วก็อีกโมเมนต์หนึ่งค่ะนี่ไงน้องลิซ่าไม่เคยจมไม่เคยหายไม่ตายจากมุมกล้องใดๆเลยเพราะว่านางเตรียมตัวตลอดเวลาไงคะเพื่อนๆ BLACKPINK กำลังเม้ามอยหอยสังอยู่ใช่ไหมยืนตัวตรงเลยน้องลิซ่าของเราค่ะเมื่อได้เห็นกล้องบางมุมนะจ๊ะก็โพสให้เลยคือจึ้งค่ะจังหวะนี้ค่ะน้องลิซ่าทำท่าร็อกสตาร์น่ารักทะเลนและก็ cool มากๆเลยนะคะบอสเลสแล้วก็พี่จีซูก็ทักทายแฟนคลับไปค่ะแล้วก็จังหวะนี้ค่ะเป็นตอนที่ BLACKPINK นี่ค่ะเขาจะลงจากเวทีแล้วก็มีการกอดลากับพิธีกรเพื่อนๆจะได้เห็นว่าบอสลิสของเราก็คือเดินมาก่อนเพื่อนเลยค่ะ mentor น้องลูกตือพี่เกดพี่วีไม่ชอบหรอแต่ทำไมฉันชอบเออเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะก็มีหลายคนนะคะที่ชอบลุคนี้ของน้องลิซ่าคือมันไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครซ้ำนั่นเองนะนู่นเนี่ยก็คือน่ารักมากพอลงมาจากเวทีนะคะด้านบนก็จะเป็นแม่สาวร็อกสตาร์แต่ว่าเวลาสนทนาก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งนะคะที่ดูอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อมกับแฟนคลับเสมอแต่พอลงมาจากเวทีก็จะเป็นแมวเหมียวค่ะแม่ มีการ service แฟนๆโบกมือบ๊ายบายตลอดทาง จากนั้นค่ะจะเข้าสู่โมเมนต์จะกลับแล้วจ้ะแอดจะพยายามไปแบบรวดเร็วแบบสายฟ้าแลบนะคะแม่ น้องลิซ่าน้องเชงค่ะมีโมเมนต์นี้เดินออกมาด้วยกันใช่ไหมคะ น้องลิซ่ามีทั้งตีคู่มากับพี่จีซูแล้วก็มีทั้งกับน้องเชงกอดกันน่ารักน่าชังเลยแล้วก็มีจังหวะหนึ่งค่ะที่สองสาวทำท่า rockstar ด้วยกันเรียกได้ว่า support กันมากๆเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนแรกนะคะที่ทำ challenge ด้วยกัน
ลิซ่า rockstar น้องเล็ก ชางชายอง ลิซ่า rockstar
จังหวะน้องลิซ่าจะกลับนะคะ ก็น่ารักมากๆเลยโบกมือทักทายแฟนคลับตลอดทางนะคะแม้กระทั่งสาวๆขึ้นรถไปนะคะน้องลิซ่าขึ้นรถไปกลับบ้านก็ได้มีการเปลี่ยนชุดเป็นสีขาว ซึ่งจังหวะกลับบ้านนี้แอดก็ได้นำเสนอเป็นคลิปแยกไปแล้วนะคะแม่น้องน่ารักน่าชังมากๆใดๆคือ มันเป็นความ service นะคะ คือลุคของน้องลิซ่าอาจจะ rockstar แอดมองว่าน้องลิซ่าเป็นคนที่ใส่อะไรทำอะไรไม่รู้สึกเบื่อแต่เพื่อนๆคือแน่นอนแหละเวลาอยู่หน้าเวทีหน้า backdrop นะคะน้องก็จะเป็นแม่เสือสาวแม่ rockstar มีความมั่นใจ pose fierce fierce จึ้งๆนะคะ ภาพออกมาเนี่ยทำให้เราได้เห็นในมุมหลากหลายโคตรยูนิเซ็กเลยมีทั้งความเท่ความสวย แต่เวลาที่น้องลิซ่า service กับแฟนคลับ หรือว่าแม้แต่เม้ามอยบนเวที ก็จะได้เห็นอากัปกิริยาที่อ่อนน้อมถ่อมตนเสียงเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเหมือนแมวของน้องนะคะแอดว่าโอ้โหมันมีหลายบุคลิกให้เราได้ติดตาม เธอคนนี้ช่างน่าสนใจจริงๆใช่ไหมคะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบลุคนี้หรือไม่แต่ว่าใครที่ไม่ชอบใจก็สามารถไป request กับพี่แนนนิสกันได้นะคะ แล้วก็ล่าสุดนี้นะเห็นว่าพี่อลิสค่ะมีการถ่าย vlog ไว้ด้วย คาดว่าน่าจะมีมันลงให้พวกเราได้ติดตามกันแน่นอนนะสำหรับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจค่ะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะมีอะไรให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเยอะอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นไปออกรายการค่ะกับคุณยองจี คุณยองจีเคยบอกกับพี่จีซูก่อนหน้านี้นะคะ ที่พี่จีซูไปออกว่าอยากให้น้องลิซ่ามาออก แล้วก็สู่วันนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นโมเมนต์แบบว่ารายการที่ค่อนข้างที่จะดื่มนิดนึงนะจ๊ะแล้วก็เมาส์มอยหอยสังน่าติดตามสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับคลิปนี้นะน้องลิซ่าขากลับก็คือน่ารักมากโบกมือบ๊ายบายพยายามมองแฟนๆทั่วๆทุกคนเลยเนาะมุมซ้ายมุมขวามุมล่างนะคะ แจกรอยยิ้มแก้มพองก่อนส่งจุ๊บทีนึงนะคะ รู้สึกว่าน้องใส่ใจแฟนคลับเสมอ นี่คือสิ่งที่ทำให้แฟนคลับรักน้องนั่นเองค่ะน้องลิซ่าแล้วก็วันนี้มองว่าลุคสุดปังไม่เหมือนใครนะจ๊ะไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนลาที่จะแตกต่างนี่เลยค่ะ คือลิซ่า rockstar
리사, 우리 언제 봐? 리사 잘 가.